วันนี้เราพาทุกท่านย้อนกลับไปในบรรยากาศเมื่อประมาณ2 เดือนที่ผ่านมานะครับ เรามีกิจกรรมกวนขนมอาโซรอนะครับ ที่มัสยิดอัตตะกวานะครับ ในสุไหงโกลกนะครับ ขนมอาโซรอนะครับ บางคนก็นิยามให้กับขนมอาโซรอว่าเป็นขนมแห่งศรัทธานะครับ บางคนให้คำนิยามว่าเป็นขนม แห่งความรักความสามัคคีนะครับ ขนมอาโซรอก็มีประวัติยาวนานเป็นพันปีเลยนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังคงมีอนุรักษ์นะครับ เขาเรียกว่ามีการสืบสานนะครับ ไม่ยอมให้ขนมอาโซรอ ได้สูญหาย ถือว่าเป็นอัตลักษณ์หนึ่งนะครับ ขนมอาโซรอก็จะกวนปีละ1 ครั้งนะครับ ในเดือนมุฮัรรอมหรือว่า เดือนแรกของปฏิทินอิสลาม ทำไมต้องนิยามคำว่า ขนมแห่งความรักความสามัคคีก็เนื่องจากว่าแต่ละกระทะนะครับต้องใช้เวลากวนนะครับ ขั้นต่ำเนี่ยประมาณ 5-6 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือว่าจะมีบางกระทะนะครับนะต้องกวนเป็น10 ชั่วโมงเลยนะครับ กว่าจะได้กินนะครับเพราะฉะนั้นขนมอาโซรอก็ ถือว่าถ้าไม่มีความรักความสามัคคีไม่ร่วมมือร่วมใจกัน ช่วยกันกวนก็ จะสำเร็จได้ยากนะครับ แล้วก็ในขนมอาโซรอเนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่ามีอาหารหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารธัญพืชต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมันเทศข้าวโพดนะครับฟักทองนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นอะไรนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์นะครับ ที่บ่งบอกถึงการรวมตัวนะครับ หรือว่าความรักความสามัคคีนะครับ ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ ถ้าใครจะเรียกว่าขนมแห่งความรักความสามัคคีนะครับ สำหรับ ท่านที่นิยามคำว่าขนมแห่งศรัทธาก็ไม่ผิดอีกเช่นกันนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีศรัทธาจริงๆแล้ว ก็ไม่มีโอกาสได้กวนขนมอาโซรอนะครับเนาะเพราะว่า ต้องใช้เวลานานและก็ต้องใช้คนเยอะนะครับเนาะ กว่าจะสุกในแต่ละกระทะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ถือได้ว่าทุกวันนี้นะครับ แทบทุกหมู่บ้านนะครับ ยังคงสืบสานตำนานขนมอาโซรอมาอย่างต่อเนื่องนะครับ จนถึงทุกวันนี้ก็เป็นพันปีแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Saifuddin Channel ครับ สวัสดีครับผม